สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
คุณกำลังจะได้เห็นดีลที่เชลซีคิดว่าชนะ แต่โดนลิเวอร์พูลปาดหน้าในวินาทีสุดท้าย ยูเวนตุสเมินเซนดิซาซี่เพราะอะไร ทั้งหมดในคลิปนี้เราสรุปมาให้แล้วไปรับชมกันครับ ตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เชลซีไม่ได้มาเล่น ๆ ครับ ท่ามกลางกระแสความวุ่นวายในกลุ่มเครือข่ายบลูโค ล่าสุดทัพสิงห์บลูเตรียมขยับตัวครั้งใหญ่ในเกมรับ กับปฏิบัติการดึงตัวมามาดูซากลับจากสตราสบูร์กและประเด็นสุดร้อนแรงกับการหักหน้ายักษ์ใหญ่เยอรมันอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนถึงขั้นโกรธจัด เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ประเด็นแรกที่เป็น Talk of the Town คือการเจรจาระหว่างเชลซีและสตราสบูร์กสองสโมสรภายใต้กลุ่มเจ้าของเดียวกันอย่างบลูโคครับ มีรายงานว่าเชลซีกำลังเดินหน้าดึงตัวมามาดูซาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย 20 ปี กลับสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยวางแผนส่งอารอน อันเซโลมิโนกองหลังดาวรุ่งอีกคน ย้ายไปหาประสบการณ์ที่ฝรั่งเศสแทน ซาถูกคาดหมายว่าจะลงเล่นนัดสุดท้ายให้สตราสบูร์กในเกมพบกับเปแอสเชคืนวันอาทิตย์นี้ ก่อนจะบินตรงสู่ลอนดอน ซึ่งทางเลียมโรเซเนียเฮดโค้ชคนใหม่ของเชลซี ถึงขั้นเคยออกปากชมซาว่าเหมือนลูกชาย และมีศักยภาพที่จะก้าวไปเป็นนักเตะระดับโลกได้เลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจกว่าคือเคสของอารอน อันเซลมิโนครับ เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวถูกยืมไปเล่นให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่เชลซีกลับใช้ออปชั่นเรียกตัวกลับแบบกระทันหัน ก่อนเงื่อนไขจะหมดอายุเพียงแค่ 3 ชั่วโมง มีคลิปหลุดออกมาว่าอันเซลมิโนถึงกับร้องไห้ขณะบอกลาเพื่อนร่วมทีมเสือเหลือง ขณะที่ฝั่งดอร์ทมุนด์ระบุว่าพวกเขาโกรธจัด และเสียใจกับการกระทำของเชลซีครั้งนี้มาก แต่ทางสิงห์บลูก็โต้กลับครับว่า พวกเขาไม่พอใจที่ดอร์ทมุนด์ดันไปประกาศออกสื่อว่าจะซื้อตัวนักเตะถาวร ทั้งที่เชลซียืนยันชัดเจนว่าไม่ได้มีไว้ขาย งานนี้บอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองสโมสรตึงเครียดสุดๆ ทำไมเชลซีต้องทำขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่ผลงานในสนามครับ แม้เชลซีจะเสียประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับ 3 ร่วมของลีก แต่ค่า XG หรือประตูที่คาดว่าจะเสียกลับรั้งอันดับ 11 ซึ่งบ่งบอกว่าเกมรับยังมีช่องโหว่เพียบ นอกจากซาแล้ว เชลซียังมีดีลลับที่กำลังเจรจาอยู่นั่นคือ เจเรมี่ ชาเกตกองหลังค่าตัวมหาศาลจากแรน ที่เชลซีต้องแข่งกับลิเวอร์พูลเพื่อชิงตัวมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหนาวนี้หรือช่วงซัมเมอร์ก็ตาม เพื่อสร้างกำแพงเหล็กในยุคของโรเซเนียให้แข็งแกร่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามการขยับตัวครั้งนี้อาจสร้างรอยร้าวที่สตราสบูร์กครับ เพราะแฟนบอลเริ่มไม่พอใจที่สโมสร ถูกมองว่าเป็นเพียงฟาร์มปั้นนักเตะให้เชลซี ยิ่งการเสียซาที่เพิ่งพาทีมชาติเซเนกัลคว้าแชมป์แอฟริกันออฟเนชั่นส์มาได้ ยิ่งทำให้สถานการณ์ในแคว้นอัลซาสทวีความรุนแรงขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการขยับตัวที่ทั้งซับซ้อน และเสี่ยงต่อความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรจริง ๆ ครับสำหรับเชลซีในยุคบลูโค แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้ คุณคิดว่าการที่เชลซีใช้สโมสรในเครือบลูโค สลับตัวนักเตะไปมาแบบนี้ เป็นการบริหารที่ชาญฉลาดเพื่อความอยู่รอด หรือเป็นการทำลายเสน่ห์ของฟุตบอล และทำร้ายจิตใจแฟนบอลทีมเล็กมากเกินไปครับ คอมเมนต์เรื่องนี้มากันหน่อยครับ วันนี้มีข่าวใหญ่จากฝั่งปีศาจแดงดำเอซีมิลานที่ทำเอาแฟนบอลต้องหันมามองครับ เมื่อมีรายงานด่วนออกมาว่า ดีลการคว้าตัวอักเซล ดิซาซีประกันหลังร่างยักษ์ของเชลซี ล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้ไม่ใช่เรื่องเงินครับ แต่เป็นเรื่องของเทคนิคล้วนๆ แถมมิลานยังเตรียมเปิดตัวกองหน้าตัวใหม่ ที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกคุ้นชื่อกันดี รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันครับ อ้างอิงรายงานจากกูรูตลาดซื้อขายชื่อดังอย่างมัตเตโอ โมเรโต และฟาบริซิโอ โรมาโน ระบุชัดเจนครับว่า เอซีมิลานได้ตัดสินใจยุติความสนใจในตัวแอ็กเซล ดิซาซีกองหลังวัย 27 ปีของเชลซีแล้ว ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือเหตุผลครับ มีรายงานว่ามัสซิมิเลียโน อัลเลกรี เฮดโค้ชของทีม ได้ทำการประเมินทางเทคนิค หรือ Technical Evaluation อย่างละเอียดร่วมกับบอร์ดบริหาร และผลลัพธ์คือดิซาซียังไม่ใช่คำตอบที่ใช่สำหรับระบบการเล่นของมิลานในตอนนี้ แม้ว่ากองหลังรายนี้จะถูกนำเสนอขายให้กับทีมโดยตรงก็ตาม แต่เมื่อกุนซือมองว่าไม่คลิก ดีลนี้ก็ต้องพับเก็บไปครับ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มิลานกล้าปฏิเสธกองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ ก็คือความเชื่อมั่นในทรัพยากรที่มีอยู่ครับ โดยเฉพาะโคนี่เดอวินเทอร์ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในช่วงที่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริง แทนที่ของสตราฮินยา พาฟโลวิช ที่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะก่อนหน้านี้ ฟอร์มที่ไว้ใจได้ของเดอวินเทอร์ทำให้ทีมสตาฟมองว่าการทุ่มเงินไปกับกองหลังคนใหม่ในราคาแพง อาจไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วน และเลือกที่จะเก็บงบประมาณไปลงกับส่วนอื่นแทนครับ แล้วมิลานเอาเงินไปลงที่ไหน คำตอบคือกองหน้าครับ ข่าววงในระบุว่า มิลานเตรียมปิดดีลคว้าตัว ชองฟิลิป มาเตต้า ดาวยิงฟอร์มแรงจากคริสตัลพาเลส โดยนักเตะมีกำหนดการจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้ทันที เพื่อเซ็นสัญญาถาวร ดีลนี้เกิดขึ้นได้เพราะเอฟเฟกต์แบบโดมิโนครับ หลังจากที่คริสตัลพาเลสสามารถปิดดีลคว้าตัวยอร์เกน สแตรนลาเซนจากวูฟแฮมตันมาทดแทนได้สำเร็จ ทำให้ทางสะดวกที่มาเตต้าจะบินตรงสู่อิตาลีเพื่อสวมเสื้อสีแดงดำในที่สุด
สรุปว่าตลาดรอบนี้ มิลานเลือกที่จะเชื่อใจกุนซือ และไว้ใจดาวรุ่งในแนวรับ เพื่อไปทุ่มเทกับความคมในแนวรุกแทน ต้องมาดูกันครับ ว่าการปฏิเสธดิซาซี่เพื่อเลือกมาเตต้าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของอัลเลกรีหรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าการที่อัลเลกรีตัดสินใจปฏิเสธดิซาซี่เพราะเชื่อมั่นในตัวโคนี่เดอวินเทอร์เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง หรือว่ามิลานกำลังพลาดของดีจากเชลซีไปกันแน่ครับ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะกันหน่อยครับ
วันนี้มีข่าวใหญ่สะเทือนพรีเมียร์ลีก เมื่อลิเวอร์พูลตัดสินใจปาดหน้าคู่แข่งสำคัญอย่างเชลซีคว้าตัวเจเรมี่ ฌาเกต์ ปราการหลังดาวรุ่งพุ่งแรงจากแรนส์มาร่วมทีมได้สำเร็จ ด้วยค่าตัวรวมสูงถึง 60 ล้านปอนด์ ท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูว่านี่คือตัวแทนของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่อนาคตในแอนฟิลด์เริ่มไม่แน่นอน ข่าวนี้มีรายละเอียดอย่างไร และทำไมเชลซีถึงพลาดดีลนี้ไป วันนี้เราสรุปมาให้ฟังแบบเน้นๆครับ สื่อดังอย่าง Standard Sport รายงานตรงกันครับ ว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับแรนส์เรียบร้อยแล้ว โดยตัวเลขจะแบ่งเป็นเงินต้นการันตีที่ 55 ล้านปอนด์และมีโบนัสตามเงื่อนไขหรือ Add-ons อีก 5 ล้านปอนด์รวมเบ็ดเสร็จคือ 60 ล้านปอนด์ครับ แต่สาวกเดอะท็อปอาจจะต้องรอกันสักนิด เพราะเงื่อนไขในสัญญาคือฌาเกต์จะอยู่ช่วยแรนส์จนจบฤดูกาลลีกเอิงนี้ก่อน แล้วถึงจะเก็บกระเป๋าย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงแค่การตกลงสัญญาส่วนตัวที่คาดว่าเป็นเพียงพิธีการเท่านั้นครับ ทำไมดีลนี้ถึงน่าสนใจ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เชลซีคือทีมที่นอนมาตลอดครับ สิงห์บลูเจรจากับแรนส์มาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม หวังจะดึงตัวกองหลังวัย 20 ปีรายนี้ไปเสริมทัพให้ได้ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือค่าตัวครับ แรนส์ยืนยันว่าต้องได้ราคาที่ทำลายสถิติสโมสร มากกว่า 60 ล้านยูโรที่แมนซิตี้เคยซื้อเจเรมี่โดกู ซึ่งเชลซีลังเลที่จะจ่ายตามตัวเลขนั้น จนกระทั่งลิเวอร์พูลที่ซุ่มเงียบมานาน ตัดสินใจกระโดดร่วมวง และยื่นข้อเสนอที่แรนส์ปฏิเสธไม่ได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาด กลายเป็นการปาดหน้าครั้งสำคัญ ที่ทำเอาแฟนบอลเชลซีถึงกับงงไปตามๆกัน การมาของฌาเกต์ส่งสัญญาณอะไร มีการวิเคราะห์กันว่าเขาคือทายาทของอิบราฮิมาโกนาเต้ครับ เนื่องจากสัญญาของโกนาเต้กำลังจะหมดลงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ และการเจรจาต่อสัญญาก็ยังไม่มีความคืบหน้า ดูเหมือนลิเวอร์พูลไม่อยากเสี่ยงรอจนเสียฟรี เลยต้องรีบหาตัวตายตัวแทนระดับท็อปเข้ามา ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวกับมาร์คเกฮี แต่ก็ต้องอกหักเพราะนักเตะเลือกย้ายไปแมนซิตี้ รวมถึงความพยายามจะยืมตัวลุชชาเรลเกียทรูดาที่ไม่สำเร็จ การได้ฌาเกต์มาจึงเป็นการแก้เกมที่ทรงพลังที่สุดของบอร์ดบริหารชุดนี้ครับ ส่วนทางด้านเชลซีเมื่อพลาดเป้าหมายหลัก พวกเขาก็ต้องขยับตัวทันทีครับ ล่าสุดมีรายงานว่ามามาดูซา กองหลังดาวรุ่งได้เดินทางมาลอนดอน เพื่อเตรียมกลับเข้าสู่ทีม หลังจากยกเลิกสัญญายืมตัวกับสตราสบูร์ก ส่วนทางฝั่งสตราสบูร์กเองก็ได้ตัวอารอน อันเซลมิโนที่เพิ่งกลับมาจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์เข้าไปเสียบแทน เรียกได้ว่าตลาดวันสุดท้ายคึกคักสุดๆ ทั้งในอังกฤษและฝรั่งเศสเลยครับ สรุปคือลิเวอร์พูลได้ตัวอนาคตไกลไปครอง ส่วนเชลซีต้องปรับแผนกันจ้าละหวั่น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับดีลนี้ 60 ล้านปอนด์สำหรับเจเรมี่ ฌาเกตแพงไปไหม หรือนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อมาแทนที่โกนาเต้ คอมเมนต์เรื่องนี้มาหน่อยครับว่าเชลซีพลาดโอกาสคว้าหนึ่งดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดรายนี้ไป เป็นเรื่องที่เสียหายต่อทีมในอนาคตหรือไม่ ลองคอมเมนต์วิเคราะห์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารเจาะลึกแบบนี้ ก่อนจากกันไปในวันนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา กดแชร์ส่งต่อข่าวนี้ให้เพื่อนแฟนบอลได้รู้ก่อนใคร และที่สำคัญที่สุด กด subscribe หรือติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกฟุตบอลที่ส่งตรงถึงหน้าจอคุณทันที ส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตยิ่งขึ้น สามารถกดปุ่ม Join หรือสมัครสมาชิก เพื่อเข้าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา และรับสิทธิพิเศษมากมายได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ